เป็นอินไม่ถึงใจ ถึงไหนก็ถึงกัน ถ้าหากดุเด็ดเผ็ดมันก็ต้องถึงพริกถึงขิง
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับผมตั๊กนภัสกรครับตอนนี้ผมอยู่หน้าตลาดท่านาครับสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ตรงนี้ครับเป็นทางเชื่อมต่อไปตลาดน้ำวัดลำพญาตรงไปทางนู้นข้ามแม่น้ำไปนะครับท่านผู้ชมครับทางนี้ออกนครชัยศรีแน่นอนครับตอนนี้เราอยู่แถวๆนี้แหละครับตรงนี้มีของอร่อยอร่อยเยอะแยะเลยเดินไปตรงนี้จะมีที่แม่น้ำที่สะดวกสบายในการชมวิวเลี้ยงปลาแน่นอนเรามาหาของดีๆวันนี้ตามผมมาเลยครับเดินเล่นๆกันตามถนนนี่แหละแค่นี้ก็มีของอร่อยๆสบายๆแล้ว ครับต้องบอกว่าแหมร้านค้าแถวๆตลาดท่านาแห่งนี้นะครับน่ารักทุกคนครับทุกคนมีมิตรไมตรีและของอร่อยจริงๆถือว่าเป็นถิ่นเป็นตลาดที่มีของกินของอร่อยเพียบๆนะครับเอาละไหนๆมาตลาดที่นี่ทั้งทีครับขอเดินเล่นสำรวจสักหน่อยหนึ่งผมจำได้ว่าเรามีร้านขายของเก่าโบราณเป็นของเล่นของใช้ที่ชวนให้นึกถึงบรรยากาศเก่าๆอยู่ร้านหนึ่งครับที่นั่นมีข้าวของเครื่องใช้ต่างๆที่น่าสนใจมากแน่นอนครับมันทำให้ผมนึกถึงสมัยเด็กๆเอาเป็นว่าเราไปดูร้านนี้กันเลยครับเขามีชื่อว่าร้านบ้านรักท่านาครับเอ้าไปดูกันเลยครับเจ้าของเขาอยู่ตรงหน้าร้านนี่แหละนี่ตรงนี้ส้มโอก็น่ากินเดี๋ยวมาดูอีกทีหนึ่งแต่เรามาดูร้านของเล่นตรงนี้ครับแน่นอนสุดคือร้านนี้แหละครับร้านที่มีชื่อว่า
ชื่อบ้านรักท่านาจ้ะ
บ้านรักท่านาพี่เล็ก
ใช่จ้ะ
ครับสวัสดีคุณพี่เล็กนะครับแน่นอนครับร้านนี้ถือเป็นร้านขายของโบราณเก่าแก่มีของกระจุกกระจิกเยอะแยะเลย
สวัสดีครับคุณตั๊ก ส่วนมากจะเป็นจุดของจุกจิกของเล็กๆน้อย
ไปเล็กน้อยที่เราอาจจะหาดูได้ยากแล้ว
ๆค่อนข้างจะยากค่อนข้างจะยาก
หรือเปล่า <laughs> ค่อนข้างจะยากเป็นของที่เขาเรียกว่าเป็นการทบทวนความทรงจำบางอย่างเป็นของที่ทำให้กระตุ้นความทรงจำถึงในอดีตบางอย่างหรืออาจจะกระตุ้นความรู้สึกดีๆบางอย่างผมนึกถึงนี่เลยครับเราจะเห็นว่าของบางอย่างที่ใช้คือส่วนใหญ่เป็นอย่างปี๊บก็ดีสังกะสีก็ดีมันทำให้นึกถึงขนม
อ่า อ่า
พูดถึงขนมปี๊บ
จ้ะ
เรียกถึงขนมปี๊บอะไรบ้าง
ABC
ABC อุ้ยเก่งมากเลยกินอะไรอีก
ชอบกิน
สับปะรดสับปะรด
มี
ขนมปังสับปะรด
ได้
วานิลาช็อกโกแลตมีเยอะแยะเลยนะขนมปี๊บแล้วพี่เล็กรู้ไหมว่ามันอยู่ที่ไหนบ้าง
จ้า แถววัดศรีมหาโพธิ์
รู้จัก
จะมีนะจ๊ะ
อุ้ยนี่รู้จักตัวจริงนะฮะนี่รู้ทุกอย่างนะมีอะไรไม่รู้บ้างไหม
เยอะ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 เดี๋ยวต้องศึกษากับอาจารย์กัน
โอเคศรีมหาโพธิ์อยู่ที่จังหวัด
จ้ะ นครปฐมนั่นแหละจ้ะ
นครปฐมเนี่ยนะฮะเพราะฉะนั้นอยู่ตรงนี้ไม่ไกลกัน
จ้ะ ไม่ไกลประมาณ10 กว่ากิโล
10 กว่ากิโลเอาละครับถ้างั้นผมจะตามเรื่องราวนี้ไปเพราะว่าวันนี้เรามาตรงนี้เราได้กลิ่นอายแห่งความเป็นเรียกว่าย้อนกลับไปสู่วัยเด็กย้อนกลับไปถึงความรู้สึกสมัยเด็กๆของผมและของหลายๆคนแต่นี้ถ้าเด็กๆดูอยู่เราก็อยากจะให้รู้ว่าเด็กๆสมัยก่อนเขากินอะไรกันทุกวันนี้ก็ยังกินอยู่นะยังมีให้รับประทานยังมีให้เห็นอยู่เพราะฉะนั้นเขาทำกันที่ไหนอย่างไรเดี๋ยวตามอย่างที่พี่เล็กบอกศรีมหาโพธิ์
จ้ะ
ขอบคุณมากพี่ขอบคุณครับไป
จ้ะ โอเค
ตาม
ก็ต้องถึงพริกถึงขิง ก็ต้องถึงพริกถึงขิง
ครับท่านผู้ชมครับจากตลาดท่านามา10 กว่ากิโลนะครับผมไม่ได้เดินมาแล้วครับผมลงรถตู้ให้รถตู้ไปจอดผมก็เดินมานี่ครับตรงนี้เป็นโรงงานแน่นอนครับบริษัทซิงไทฟู้ดที่นี่เขาบอกว่ามีเรื่องราวของขนมปี๊บที่เราอยากจะรู้มากแน่นอนขนมปี๊บที่ว่าจะเป็นอะไรนั้นเราเดินเข้าไปเลยครับมาตามมาเลยผมตื่นเต้นอยู่เหมือนกันนะ มาแล้วครับมาถึงตรงนี้ครับตรงนี้เป็นทางเข้าแน่ๆครับเอาละซิงไทฟู้ดท่านผู้ชมครับตรงที่ผมยืนอยู่เนี่ย เต็มเลยครับปี๊บ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับ
คุณตาเตรียมใส่หมวกก่อน
อะไรครับ อ๋อใส่หมวกก่อนเลย
ค่ะ
<laughs> โอเคครับ ใส่ยังไงฮะใส่
ใส่แบบเนี้ย
แบบนี้เลย
ใส่ลงไป
ใส่ลงไปเลยนะฮะ
สั้น
ต้องทำอย่างนี้ด้วยนะ
ค่ะ
จะได้เหมือนกัน
จะได้เหมือนกัน
โอเค <laughs> ไม่ไปโอเคครับสวัสดีอย่างเป็นทางการครับ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ขออนุญาตแนะนำครับคุณสวัสดิ์ชัยชมพูนะครับเป็นต้องบอกเจ้าของแหละนะ
ค่ะ ค่ะ
ครับเป็นเจ้าของ
ค่ะ
อันนี้อ่านว่าซิงไทฟู้ดใช่ไหมฮะ
บริษัทซิงไทฟู้ด
บริษัทซิงไทฟู้ด
Import Export
อ๋อทำทุกอย่างทั้งสองอย่างเลยทั้งเข้าและออก
ค่ะ
ผมมาถามเรื่องขนมปี๊บก่อนคำว่าขนมปี๊บเนี่ยมีอะไรบ้าง
ก็จะมี ABC
ABC โอ้นี่กินได้เด็กเลย
ขนมปังเค็ม
ครับ
แล้วก็จะมี คุกกี้
ครับ
แล้วก็จะมีหงคู่
โอ้ครับ
แล้วก็จะมี butter coconut แล้วก็ช็อกโกแลต
ครับ
ใบเตย
โอ้ยเยอะแล้ว
เยอะมาก
ชักเยอะ <laughs> ชักเยอะไปเรื่อยๆคือยังไม่หมดนะนี่ยังพูด
ยังไม่หมด
จริงๆมีกี่อย่างครับประมาณ
10 กว่าอย่าง
10 กว่าอย่าง
ค่ะ
แล้วปี๊บหนึ่งก็อย่างหนึ่งหรือว่าต้องคล้ากันหรือว่า
ปิ๊บหนึ่งก็อย่างหนึ่ง
ครับ
แล้วก็หน้าตาไม่เหมือนกัน
หน้าตาไม่เหมือนกัน
ค่ะ
ทุกวันไม่เคยเหมือนกัน
ค่ะ
จริงเหรอ <laughs> ตกใจเลย ปีหนึ่งไม่เคยเหมือนกันเลยเหรอจริงเหรอก็ไปดูหน้าตามันก่อนไหม
ไม่ ค่ะไปดูค่ะ
ได้ไหมฮะงั้นถ่ายครับถ่ายครับผมเลยครับ
ไปดูเม็ดพลอยก่อนนะ
งงกันดิเม็ดพลอยคืออะไร
เชิญค่ะเชิญค่ะ
มาเลยครับมาเลยครับโอ้ท่านผู้ชมครับดูไกลๆดูกันเพลินนะกำลังมีสีสันหยอดกำลังบีบใส่กรวยบีบอยู่นะฮะครับอันนี้เรียกอะไรฮะ
อันนี้เป็นเม็ดพลอยที่เราอบมา
อันนี้เม็ดพลอยยังไม่มีสี
ยังไม่มีสี มาชิมดูไหม
ชิมเลย
เป็นไงบ้างอ่ะ
อร่อยฮะ กรอบด้วยมันด้วย นึกถึง ABC นึกถึงขนมปังบุหรี่สมัยก่อนนะยาวๆนะ
ทำได้หมดอ่ะ
ทำได้หมดเลย
ค่ะ
อย่างเงี้ยครับรสชาติแบบนี้เลย
ค่ะ
ย้อนกลับมาเป็นเด็กเลย
ทำได้หมด
<laughs> จริงๆแล้วไงต่อครับเม็ดพลอยจากตรงนี้ไป
เม็ดพลอยเดี๋ยวเอามาเรียงที่ถาดให้เต็มแล้วก็หยอดหัว
หยอดหัวนะฮะ
ค่ะ
นี่หัวบีบแบบ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บอย่างนี้เลยนะ นี่อายุผ่านการทำงานมากี่ปีแล้วเนี่ยบีบได้ขนาดนี้
คล่อง โอ้ เป็นปีอ่ะ
นี่เป็นปีใช่ไหมฮะ
อันนี้หยอดได้เป็นหมื่นๆปิ๊บเลยนะเนี่ย
เหรอฮะคนเดียวเนี่ยนะ
ไม่ทั้งหมด
ทั้งหมดโหนี่ทีมเวิร์กดีมากครับ ต้องเป็นทีมเลยนะฮะนี่ทีมชาตินะเนี่ย
<laughs>
อันนี้บอกเป็นทีมชาตินะครับของขนมเลยนะโอ้โหไวมากครับปั๊บปั๊บไม่มีตาลายนะ ไม่เคยตาลายนะจริงเหรอผมชวนคุณไม่เสียสมาธิเลยเหรอ หันมาบีบใส่หน้าเลยแป๊บ โหอันนี้สีสันมันต่างกันรสชาติจะต่างกันไหมคะ
ต่างกัน
อันนี้กินอะไรครับสีเขียว
ใบเตย
ใบเตยสีเหลืองกิน
วานิลา
วานิลาสีขาวครับ
สีขาวก็เป็นไม่มีกลิ่น
แล้วสีชมพูนะครับ
สตรอเบอรี่
สีส้มจะเป็นสีอะไรครับ
เป็นรสส้ม
รสส้มเลย โอเคนี่คือเขาเรียกว่าเม็ดพลอย
ขนมเม็ดพลอย
ขนมเม็ดพลอยเราบีบสักอันได้ไหมฮะ
ลองดูก็ได้นี่
ผมไม่ทำเขาเละไหมตรงนี้นะ วาย จึก บีบนี่เหรอจ๊ะ จึก
แล้วก็ยกขึ้น
จึก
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 แล้วก็ยกขึ้น
จึก
แล้วก็ยกขึ้น
โอ้ย
<laughs> เขากำลังเปิดตู้
อ๋อพอดีเลยหยุดเปิดตู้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 ดูเปิดตู้ครับเชิญครับเชิญครับ
อบ ค่ะ ค่ะเชิญค่ะอันนี้ก็เป็น
โอ้โห
ตู้อบ
สุดยอดความร้อนประมาณเท่าไหร่ฮะ300 250
250
โอเคครับหลากสีครับอันนี้เปิดนานไม่ได้ครับครับเพราะขนมอบเปิดนานเดี๋ยวอุณหภูมิ
เปิดนานไม่ได้มันร้อน
มันร้อนฮะแล้วอุณหภูมิมันจะเปลี่ยนด้วยนะเชิญครับพี่เชิญครับ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้เปิดทุกกี่ชั่วโมงฮะ หรืออบนานแค่ไหนครับ
อันนี้อบ
ชั่วโมงหนึ่ง
ชั่วโมงหนึ่ง
ต้องคอยกลับ
ต้องคอยกลับ
ทุกกี่นาทีฮะ10 นาทีอ๋อออกมา
เพื่อที่จะให้หัวมันแห้งอ่ะ
แล้วก็จะ หัวมันแห้ง
อบให้หัวมันแห้ง
ไอหัวเม็ดพลอยเมื่อกี้นะครับ
ค่ะ
ขนมปังเราอบเสร็จแล้วนี่เนาะ
ค่ะ
250 ชั่วโมงหนึ่งนะ
ค่ะ
โอเคครับเมื่ออบเสร็จแล้วจะไปอยู่ตรงนู้น
ค่ะ
ตอนนี้มีอบบ้างแล้วขออนุญาตไปชิมเลยแล้วกันนะด้วยความเร็วเชิญฮะนำทางผมไปเลยขอบคุณมากครับ
ค่ะ
โหแต่ตู้ใหญ่มากเลยครับ
มาเลยค่ะ
นั่นแหละครับท่านผู้ชมครับมาถึงตรงนี้นี่คือที่อบเสร็จแล้วให้เราได้ชิม อันนี้คือส่วนหนึ่ง <coughs> นี่เขาเทเต็มบ่อเลยไหมฮะ
เต็มบ่อเลย
เต็มบ่อแล้วต้องพักให้มันเย็นตรงนี้
พักให้เย็น
อันนี้คืออะไรฮะนี่
ค่ะ
รูระบายน้ำ
อันนี้คือเอาลงปิ๊บ
อ๋อแหมอ๋อมันที่มัน
พร้อม
ฮัชชาท่านผู้ชมผมก็นั่งนึกว่าอะไร
พร้อมขาย
นี่ ท่านผู้ชมนี่ตรงนี้มีปี๊บอยู่นี่ นั่นแหละผมก็ว่าทำไมไม่มีรูอะไรอ๋อวิธีบรรจุ
มีปิ๊บอยู่นี่
คือมันบรรจุอย่างนี้เลยเทมาลงนี่เป็นปี๊บ
บรรจุ ค่ะ
เต็มปิดฝา
ค่ะ
โอ้ครับ มันสายการผลิตอย่างนี้นี่เอง
อันนี้
ก็คือไม่ต้องแตะไม่ต้องกลัวเขาต้องจับใส่เปล่าเลยเขาอย่างนี้เลย
พร้อมขายชั่งน้ำหนัก
ชั่งน้ำหนักด้วย
ค่ะ
ไหนที่ชั่งน้ำหนักอยู่ไหนฮะ
ชั่งน้ำหนักก็อยู่นี่
อ๋อชั่งน้ำหนักอยู่นี่ปกติปี๊บหนึ่งหนักกี่กิโลฮะ
4 กิโล
หลังจากบรรจุแล้วนะ
ค่ะ
ทั้งหมด4 กิโลเอ้าชิม
ชิมได้
ขออนุญาตนะครับ
ได้เชิญค่ะ
เอ้าเราเลือกก่อน สีขาว สีส้มเอา 5 สีนะฮะ
ส้ม ค่ะ
สีเหลือง
ค่ะ
สีเขียว
ค่ะ
สีอีกอันหนึ่งสีชมพู
สีชมพู
นี่
ชิมได้เลย
ชิมได้เลย อร่อยอ่ะ อร่อยเนาะ
นึกถึงเมื่อ
นึกถึงเด็กๆโอ้ยนึกถึงหลายสิบปีเลยสมัยเด็กๆท่านผู้ชม
หลายสิบปีก่อน
ผมเชื่อว่าหลายๆท่านมีความทรงจำเกี่ยวกับเม็ดพลอยก็ดีเกี่ยวกับขนมปัง ABC ก็ดีเกี่ยวกับขนมปังบิสกิตก็ดีที่อยู่ในปี๊บเราเรียกขนมปี๊บแน่นอนทุกวันนี้ยังมีอยู่นะครับยังมีอยู่ และนี่อีกหนึ่งตัวอย่างที่เราได้มาอันนั้นอร่อยอ่ะสีชมพูอร่อยมากเลย สีเหลืองก็หอมครับ เป็นแบบวานิลาเนาะ อันนี้สีส้ม
ส้ม
<laughs> น้ำตาจะไหล คิดถึงเด็กๆนี่คือเรื่องราวง่ายๆตัวอย่างอันหนึ่งของขนมปี๊บซึ่งอย่างที่บอกมีเยอะแยะมากเลยพี่สวัสดิ์บอกแล้วทำทุกอย่างแหละค่ะทำทุกประเภทแต่อันนี้ยกมาให้ตัวอย่างเดียวคือเม็ดพลอย
มีเยอะแยะ ค่ะ ค่ะ
นะครับที่ผมชอบจริงๆก็คือเนี่ยครับเม็ดพลอย ABC สับปะรด แล้วก็วานิลาไอ้แปะๆนะแล้วก็ เยอะจริงๆแล้วก็เยอะชอบทุกอย่างแหละเนื้อเพราะเรากินตั้งแต่เด็กกินทุกอย่างเลยนะครับแต่ทุกวันนี้ที่เห็นบ่อยๆสุดก็คือที่เขานิยมในร้านกาแฟก็คือ
เยอะอะค่ะ <laughs> เยอะ
ABC
ABC
ABC จะเป็นของเบสิกที่เราสามารถเห็นได้แล้วทุกวันนี้แม้กระทั่งหลานที่บ้านก็ยังได้กินเลยนะครับแต่อย่างเงี้ยเราพยายามจะหาคือผู้ใหญ่บางท่านต้องบอกว่างี้ผู้ใหญ่บางคนก็จะบอกว่าโอ๊ยไม่เอาหรอกพวกนี้มันใส่สีไม่ปลอดภัยจริงๆแล้วไม่ใช่
ไม่ใช่
อย่างที่เห็นนี่ครับจริงๆแล้วขนมพวกนี้เขาทำถูกต้องนะครับรับประทานได้สีเป็นสีผสมอาหารรับประทานได้จริงของทุกอย่างสามารถกินได้จริงมันไม่ต้องกลัวครับเป็นขนมปี๊บแล้ว มาตรฐานผลิตไม่ได้เรื่องไม่ได้นะครับนี่เขาส่งออกนะครับเขาส่งออกต่างประเทศนะครับมีมาเลมีสิงคโปร์ยืนยันจีนยืนยันนะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงเลยตลาดเขาใหญ่อย่างที่เห็นนี่เพราะฉะนั้นขนมปี๊บเป็นอีกอย่างหนึ่งอย่าทิ้งความทรงจำเดิมๆบางครั้งเราก็เติมเต็มสิ่งเหล่านั้นให้กับลูกหลานรุ่นต่อไปของเราได้บ้างอันนี้ผมฝากไว้แล้วกันครับในฐานะของคนคนหนึ่งที่ผ่าน
จีน ค่ะ
ประสบการณ์แบบนั้นมาบ้างแล้ว
ค่ะ
นะครับตรงนี้เอาละขอบคุณพี่สวัสดิ์ชัยชมพูมากครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับเดี๋ยวเจอกันช่วงหน้าครับกับนี่แหละครับขนมเม็ดพลอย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 
ก็ต้องถึงพริกถึงขิง ก็ต้องถึงพริกถึงขิง
สนับสนุนโดยหอมเข้มข้นต้องซอสหอยนางรมสูตรเข้มข้นตราเด็กสมบูรณ์น้ำมันพืชโอลีนโอลีนอยากเห็นคนไทยมีจิตใจที่แข็งแกร่งมีร่างกายที่แข็งแรงเลือกอร่อยเลือกโอลีน วุ้นเส้นตราหงเหนียวนุ่มอร่อยเต็มคุณภาพชุดครัวกันน้ำสแตนเลส GO ครับถึงช่วงนี้ครับ ขอบคุณมากครับคุณป้าสวัสดิ์ชัยชมพูนะครับต้องบอกว่าน่ารักมากนะครับจากสิงห์ไทยฟู้ดหรือสิงห์ไทยนะครับต้องบอกว่าขนมปังปี๊บที่ได้มานั้นอร่อยมากครับเราได้ไปเห็นเรื่องราวทำให้เรานึกถึงความทรงจำดีๆของการกินขนมปังปี๊บและเราได้ขนมปังปี๊บมาแล้วนะครับจากป้าสวัสดิ์เมนูของเราในวันนี้นะครับมีชื่อว่าไอติมกะทิสดทอดขนมปังปี๊บ ไอติมกะทิสดทอดขนมปังปี๊บนี้ขึ้นต้นด้วยไอติมก็เรียกกันแบบไทยๆนะถ้าเรียกไอศครีมเราก็เรียกกันแบบฝรั่งหน่อยนะไอติมจริงๆแล้วมันก็มีหลากหลายแต่วันนี้เราใช้ไอติมกะทิหัวกะทินะครับอันนี้มีไข่สำหรับชุบทอดแน่นอนเรามีขนมปังวันนี้ผมจะใช้นี่แล้วกัน ส่วนที่เรียกว่าขนมปังเม็ดพลอยอ้าวเริ่มต้น ง่ายๆไม่ยาก ท่านก็ใช้มีดอย่างนี้เลย ปั๊บ ตัดออกไป นะเราใช้ส่วนนี้เอาไว้ตรงนี้แยกแล้วกันส่วนที่เป็นเหลืองๆสวยๆเขียวๆอย่างเงี้ย ผมเอาไว้ แยกไว้ต่างหาก ครับนิดเดียวเขาก็หลุดแล้ว นะแยกกันไว้ เอาหลายๆสี คละกัน ครับผมจะเลือกไว้ให้เต็มจานนี่แหละครับผมว่าผมได้สีอย่างที่อยากได้เยอะแยะแล้ว <coughs> น่าจะพอครับเราพักไว้ตรงมุมหนึ่ง ส่วนนี้ เราก็ บดมันหน่อยนึงแค่เอามีดกดเบาๆครับนี่เห็นไหม เพราะเขากรอบมาก ไม่ได้อยากให้เขาละเอียดมากครับ ให้พอแตกๆ เราได้ประมาณนี้ครับเม็ดเล็กๆขนาดนี้ครับไม่ใหญ่ไม่เล็กประมาณนี้เราก็เก็บเขาไว้ตรงนี้ ตกลงเราได้2ส่วนแล้วเราแยกเขาออก มาส่วนของขนมปังกันบ้างแล้วเราก็แค่ใช้นี่แพรมปิ้ว ลูกกลิ้งอย่างเงี้ยครับ แบบฝรั่งหน่อยนะครับวันนี้อาจจะต้องแบบฝรั่งถ้าไม่มีจริงๆ ผมว่าครกก็พอได้นะสากอะสากยาวๆก็พอได้เราก็บี้มันนะครับก็คือรีดเขารีดเขาเป็นโรรีดเข้าไป รีดเป็นแบนอย่างเงี้ยครับแค่นั้นเอง นี่ทับเขาหน่อยนึง นะช่วงต่อประมาณสักเซนหนึ่งครับท่านผู้ชมครับน่าจะได้ ผมอยากให้เขาเป็นแผ่นเดียวกัน ประเด็นของผมก็คือเราอยากให้เขาเป็นแผ่นเดียวกันนะอันนี้เขาเริ่มจะเริ่มประกบติดกันแล้วครับเริ่มจะ อีกสักแผ่นอีกสักคู่หนึ่ง ผมก็จะมาทับกันอย่างนี้นะครับ เราก็จะรีดเขา ต้องรีดให้มันติดกันนะครับ นิดนึงตอนนี้ เฮ้ยชุบเรามีฟอยล์ครับเราวางไว้ตรงนี้ก่อนขนมปังมันจะมีความชุ่มชื้นอยู่ส่วนหนึ่งตัวนั้นแล้วเราจะไม่อากาศอาจจะมีผลสูงนะครับถ้าอากาศนั้นแห้งมากเราต้องรีบทำนิดนึงเพราะถ้ามันแห้งมากขนมปังมันจะแข็งแล้วมันจะกรอบเราจะห่อมันไม่ได้แล้วมันในที่สุดมันก็จะแตกซึ่งเราไม่อยากให้มันแตกการใช้ฟอยล์1คือช่วยเก็บความชุ่มชื้นไว้2คือช่วยเราห่อได้เร็วขึ้นผมมีไอติมกะทิครับแล้วเราก็เอาไอติมลงไป สังเกตนะครับมันจะเริ่มละลายและขนมปังมันจะเริ่มแห้งดังนั้นสิ่งที่เราต้องทำก็คือ รีบนำมา ประกบไป อย่างเร็วที่สุดอย่างเร็วที่สุดห่อไว้ เอาไว้ เอาละครับผมจะเริ่มบีบแล้วนะครับ เบาๆครับคุณผู้ชมครับให้มันติดกัน อันนี้เรามีฟลอยด์ไว้ก็เพื่อประโยชน์นี้แหละครับเราก็เอาฟลอยด์ไป แนบเขาไว้ตอนนี้ความเย็นออกมาข้างนอกแล้วครับผมเริ่มรู้สึกได้ถึง ความเย็นของขนมปัง ที่ไอติมมันส่งผ่านออกมาครับ ผมก็จะค่อยๆห่อฟอยล์เข้าไป ให้แน่นนะครับให้แน่นนะครับ เราจะรักษารูปทรงเขาให้กลมครับด้วยฟอยล์นี่นะครับ เป็นตัวปั้นนะครับ ผมถือว่าโอเคละ ขออนุญาตนำไปแช่แข็งก่อนนะครับระหว่างที่เรากำลังแช่ให้มันเย็นเซ็ตตัวกันอยู่ในตู้เย็นเรามาทำซอสครับแน่นอนเรามีซอสด้วยเรามี กะทิแน่นอนเราจะทำซอสอร่อยๆราดเราใช้อันนี้เล็กๆครับไม่ต้องใช้เยอะครับน้ำตาลปี๊บ สองอย่างนี้เท่านั้นเอง ตาลสักหน่อยนึงไฟไม่ต้องแรงครับท่านผู้ชมครับเอาพอดีพอดีที่เหลือคือให้แค่ละลายพอแล้ว เริ่มเป็นฟองแล้วครับ เริ่มเดือดปุดๆนั่นแหละครับเราใส่กะทิเลยผมเทโกหกครับผมไม่ได้ตวงหรอกผมก็กะเอาครับท่านผู้ชมครับเราไม่ได้อยากได้เยอะอะไร ดีไฟลงได้ครับอันนี้ ถ้ามันข้นมากท่านจะเห็นนะครับว่าแตะช้อนขึ้นมาปุ๊บมันก็จะแห้งเหนียวแล้วมันก็จะราดซอสที่ค่อนข้างเป็นไอติมเนี่ยก็จะเหมือนกับซอสที่เราราดปุ๊บลงไปแล้วมันก็จะแข็งตัวอยู่กับไอศครีมหรือถ้าต้องการซอสที่มันค่อนข้างจะเมื่อราดลงไปแล้วมันยังคงไหลเยิ้มนั่นอยู่ที่ท่านกำหนด เอาละครับผมชอบอันนี้เดี๋ยวผมจะตั้งให้เขาละลายให้เขาเดือดอีกครั้งเดียว พอเมื่อเดือดแล้วผม ปิดไฟแล้วเสร็จยกออกจากเตาครับ เอาละซอสผมเสร็จแล้ว ผมจะพักไว้ก่อนนะสำหรับซอสอันนี้ นะครับสิ่งที่เราทำต่อไปจำได้ใช่ไหมครับเรามี2อย่างนี้ เราจะใช้สิ่งนี้ก่อน ส่วนตรงนี้เป็นชามเล็กๆผมเอามาทำอะไรเหรอ ผมจะเอามาตอกไข่ครับ เห็นไหม ไม่ได้ตีแบบเปล่าไม่ได้อัดลมเข้าไปนะครับอันนั้นไข่เจียวนี่เราตีให้มันอยู่กับตัวกับมัน นี่ความที่มันเกาะไข่แดงนะครับมันจะเหนียวเกาะอยู่เป็นก้อนโอเคครับพักมาก่อนหยิบส่วนที่ต้องใช้ก่อนวันนี้ขออนุญาตใช้ก้นลึกหน่อยเหลืองผัดขาวทอดหยิบฝา ขาวแน่นอน โอลีนใส่ลงไปเยอะเยอะ เราต้องเอาน้ำมันร้อน เราจะเอาของเราออกมาทำการแกะแล้วตัดชุบปั๊บแล้วทอด ทุกอย่างต้องเร็วเพื่อจะได้เสิร์ฟให้ทัน เอาละครับน้ำมันผมเริ่มร้อนแล้วครับนี่แหละเอาอันนี้ก่อนเลยครับอันนี้คือแข็งเราก็จะจัดการ เชิด นี่ อันนี้คลุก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 ไข่ของเราที่ตีไว้ นั่นแหละแล้วเราก็ ส่วนต่อมานี่แหละที่เราบี้ไว้เคลือบเขาไว้นี่ กรอบ นั่นแหละ ไปแล้วนะครับ ครับผมก็จะพลิกเขาหน่อยนึง นั่นแหละครับ ครับ สวย แล้วเราก็ขึ้นแล้วครับปั๊บ เสด็จน้ำมันนิดนึง <coughs> นี่คือซอสเราครับ แท้ เซิร์ราดไว้ครับราดไว้ชุ่มฉ่ำตรงกลางนี้ ส่วนที่เหลือคือ ดวงดาวระยิบระยับ ชะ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 ครับสำหรับไอติมกะทิสดทอดขนมปังปี๊บ พร้อมเสิร์ฟเดี๋ยวมาชม มันเหมือนอวกาศนะมีดาวเล็กๆน้อยๆเต็มไปหมดเลยนะผมว่ามันน่าจะเป็นของเด็กนะอันนี้ <laughs> แต่เราก็อยากกินหน้าร้อนเหมือนกันผ่าเลยแล้วกันนะฮะ แชะ แชะนี่ เห็นไหมว่ามันคืออะไร แน่นอนครับมันคือไอศครีม ชะดัดชะดัดชะดับ อันนี้คือสิ่งที่เราเห็นนะครับมันทอดแล้วมันก็ยังอยู่ได้ตัวไอติมนั้นต้องแข็งหมายความว่าต้องแช่อยู่เป็นชั่วโมงครับอย่างน้อยนะครับหลังจากที่นั้นแล้วผลที่ได้ออกมาก็เป็นอย่างที่เห็นชิมเลยจริงๆใช้ช้อนก็ได้ครับเมื่อกี้ผมเอาส้อมจิกไว้เฉยๆขออนุญาตแหมเป็นแบบฝรั่ง มีความสุขมากเลยเหมือนนั่งกินไอศกรีม โทษไอติมนะ กะทิ ใส่ขนมปังนะแล้วก็มีถั่วโรยนะ กรอบๆแต่นี่ไม่ใช่ถั่วแต่นี่เป็นบิสกิตที่อร่อยแล้วก็มี ของหวานๆกรอบๆมันหอมมากเลย มีความสุขจัง ครับท่านผู้ชมครับต้องบอกว่าต้องลองทำดูนะครับครับวัตถุดิบไทยยังมีอีกมากมายช่วยกันส่งเสริมครับเรื่องราวของกินในบ้านเรายังมีอีกเยอะแยะพบกันใหม่สัปดาห์หน้ากับถึงพริกถึงขิงครับวันพฤหัส 4:30 นอย่าลืมนะครับลาสวัสดีครับ โหอร่อยอะแล้วมันเย็นนะมันชื่นใจมาก